สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึง ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องหมอลำเทิ่งนะครับ ช่องหมอลำเทิ่งก็พาพี่น้องมาเอาต้นผักเกษตรมาให้แพะ ครับพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กับช่องหมอลำเทิ่ง อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดระฆัง ผู้เบิ่งมาก่อนแล้วก็กดแชร์ กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องผู้กำลังเปิดมาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามให้กับช่องหมอลำเทิ่งนำนะครับ พี่น้อง อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแพะ มีแพะงามๆหลายเลย มีแพะ มีทั้งแพะขุน มีทั้งแพะแม่ท้องนี่แหละนะครับ ท้องอุ้งปุ้งเนี่ย มีทั้งซื้อ มีทั้งจำหน่ายนะครับ พี่น้องผู้อยากได้แพะไปเลี้ยงก็มาเบิ่งได้นะครับ อยู่ฟาร์มอังศุมาลินฟาร์มแพะ พี่น้องบ่มีแนวกินก็มาเบิ่งได้ เฮาก็มีลูกแกะนำนะครับ มีแกะสามตัว เฮาก็สิพยายามหาสิ่งที่พี่น้องมักมา มีหมูพร้อมเด้ มีหมูด้วย หมูก็อยู่กับแพะนี่แหละนะครับ อันนี้กลุ่มหนึ่ง เพราะผมเฮ็ดอันเป็นฮ้านเป็นฮ้านไว้นะ มันจั่งบ่ญาดกันแฮง อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่ง โอ้ กลุ่มหนึ่งอยู่ทางนั้น 30 กว่าตัวพี่น้อง มันก็สิมีแม่ <coughs> มีแม่มีท้อง แม่ท้องเฮาก็จำหน่ายนะครับ ลูกขุนเฮาก็จำหน่าย แล้วแต่พี่น้องมัก มักแบบใด มักเอาไปลาบก็มีนะครับ หรือพี่น้องมักเอาไปเลี้ยงก็มี มาเบิ่งได้นะครับ พี่น้องอยู่ฟาร์ม โอ้ย บ่แล้วขากล้องมัน ผมยืนถ่ายอยู่หนทางให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้คอกมัน คอกแพะ แต่ก่อนเป็นคอกงัวนะท่านผู้ชม เป็นคอกงัว บัดนี้ผมก็เลยมาเฮ็ดฮ้านขึ้น เฮ็ดปูหม่องมัน เคยได้ให้พี่น้องได้เบิ่งมาหลายๆคลิปแล้วล่ะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ยามมื้อเช้าบรรยากาศมันดีนะท่านผู้ชม แต่ว่าผมอยากมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง บรรยากาศมันดีมาก โอ้ย ง่าไม้ยังเหลืออยู่ง่าหนึ่งข้างนอก เดี๋ยวเด้อ ผมเอาง่าไม้ถิ่มเข้าไปก่อน จริงงอกแงกงอกแงกแน่เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าจับง่าไม้โยน อ่ะ นี่ยังอีกง่าหนึ่ง โอ้ย นี่ง่านี่ โยนง่าไม้เข้าไปให้มัน เห็นโยนเข้าไปใหม่ปุ๊บนี่สิ เป็นกับเป็นปุ่มมาเลย เว้านำแพะเนาะ มันแล้วของมักคนที่ว่าแนวใดพี่น้อง มันเป็นสัตว์สังคมเด้ เอาเลี้ยงแต่มันตัวเดียวนี่ฮ้องอยู่แม่แม่อยู่เบิดมื้อเบิดเว็น แต่ว่านี่ผมเลี้ยงมันเลี้ยงใส่กันกับหมู ใส่กันกับหมู หมูป่าเนี่ย หมูบ้านเฮาเนี่ย หมูไทยนะ หมูไทยบักกะโดน หมูไทยอิหยังเขาเอิ้น หมูไทย ไทยโบราณ อันนี้กลุ่มหนึ่ง มาหันให้เบิ่งกลุ่มนั้น กลุ่มผ่านมา มาบัดนี้อีกกลุ่มหนึ่ง ก็มาทางนี้อีกกลุ่มหนึ่ง อยู่ข้างหัวทางนี้ เพราะว่าก็บอกง่ายๆว่า แนวซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไปพี่น้อง ซื้อมากับผมก็มาฆ่าพยาธิ มาฉีดยาฆ่าพยาธิ มากรอกยาฆ่าพยาธินะครับ บ่ได้โฆษณาขายอันยาฆ่าพยาธิให้เพิ่นดอก แต่ว่าบอกกันง่ายๆว่าจั่งซี้นะท่านผู้ชม เพราะว่าซื้อยาฆ่าพยาธิมาถิ่มไว้นะครับ พอดีคันซื้อมาปุ๊บผมก็มาฉีดยาฆ่าพยาธิเอาไปให้จัก 2 ซีซีจั่งซี้นะ บัดนี้ก็มากรอกยาฆ่าพยาธิจัก 5 ซีซีจั่งซี้ บัดนี้ก็อยู่ประมาณจักได้เดือนหนึ่งจั่งซี้ เฮาก็ขายไปได้นะครับ มันก็บ่เป็นหยังดอกยาฆ่าพยาธินี่ แม่นสมมุติว่าเฮาฆ่าพยาธิ เฮาฉีดไปแล้ว หรือเฮากรอกไปแล้ว 4-5 มื้อ เอาไปฆ่ากินได้อยู่บ่ อันหมอลำเทิ่งเนี่ย ได้คือเก่า สิเป็นหยังเนาะ มันบ่คือยาพวกอันปฏิชีวนะ คือยาพวกอันนั้นนะท่านผู้ชม ยาไอ้แก้โรคนั่นแก้โรคนี้ หรือเป็นวัคซีนจั่งซี้ เฮาก็บ่ควรสิเอาไปชำแหละเนื้อเนาะ เพราะว่าคันเฮาฆ่าไปใหม่ๆ อย่างขี้ร้ายก็ให้มันได้เป็นเดือน หรือ 45 วันที่เพิ่นกำหนดไว้ อันนั้นจะค่อยชำแหละมันก็ได้ แต่ว่าคันคือลักษณะคือพวกยาฆ่าพยาธินี่ก็บ่มีปัญหาอิหยังดอกนะครับ ขอแต่ว่าให้มันมีเนื้อหลาย มันอ้วนขึ้นมาเนาะ อันนี้รุ่นนี้นี่ รุ่นย่างแยบๆอยู่นี่ ผมเอามาได้ประมาณจัก 3 มื้อ 4 มื้อแล้วล่ะนี่ สิขายตัวใดแน่ มันว่า ถ้าราคาได้กันขายเบิดซุตัวนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไปนี่ เว้าง่ายๆว่า ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อนะครับ มันสิมีแม่ท้องแม่มานนะครับ แม่มานมาแต่นำเขาเจ้าก็มี เอาไปพี่น้องเบิ่งหลายๆมุมนะครับ ให้เบิ่งหลายๆมุมเนี่ยเนาะ ให้เบิ่งมุมนี้นำ หันหลังใส่ตะเว็นนะพี่น้อง อาจสิเห็นอันผู้ถือกล้องถ่ายนำอยู่ดอก อันมันเงาเนาะ แต่ว่าก็ แต่ว่าผมเที่ยวซื้อมา ผมมาฆ่าพยาธิไป บาดนี้แพะมันได้ฆ่าพยาธิออกไป มันบ่มีโรคบ่มีภัยอยู่ในโตมัน มันก็อ้วนเร็วเด้ท่านผู้ชม พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นว่า แพะข่อยมันจ่อยเฮ็ดจั่งใด๋ อันที่ผมไปซื้อนำเพิ่นนะ ผมเลยถามเพิ่นว่า เจ้าเลี้ยงแพะเจ้าฆ่าพยาธิมันบ่ เจ้าซื้อยามาฆ่าพยาธิบ่ เจ้าเคยกรอกยาฆ่าพยาธิบ่ อันแนวเว้าง่ายๆ ภาษาบ้านเฮาเนาะ ข้อยได้ยินเขาว่าคันเป็นแม่มานบ่ให้ฆ่าพยาธิเด้ มันสิแท้งลูก มันบ่แม่นจั่งซั้นดอก ถ้าเฮากรอกนั้นบ่ได้ผิดหยังดอกนะครับ เฮากรอกเฮาก็อย่าไปเฮ็ดจนแพะล้มแพะอันนี้นะครับ เว้าง่ายๆ ว่าแนว คันเฮาเอาเชือกคล้องคอมันเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็ค่อยจับค่อยบาย อย่าเฮ็ดมันแฮง แม่นแหละ สิเป็นไรมันตำไม้ตำตอเนาะ ท้องมันไปกระทุ้งใส่กับอันใดอันหนึ่งมันก็อาจจะนะครับ อาจจะแท้งได้ แต่มันบ่เกี่ยวกับยาดอก ยานั่นเขาบ่ได้กำหนดดอกว่าห้ามกรอกแพะท้องนะครับ แพะท้องแพะไส้มันก็กรอกได้เบิดนั่นล่ะ ฉีดก็ฉีดได้ แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแพะแฮง เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน ปิดประตูผมออกมาทางนอกก่อน เพราะว่าบ่แม่นหยังดอก อันย้านแพะออกนะท่านผู้ชม ยามนี้ก็ปิดไว้ คันมันเซากินนี่ปุ๊บ มันก็หาทางหมุนเลย หมุนหน้าหมุนหลัง เวียนสิออกแพะ คันเอาออกข้างนอกก็เวียนสิเข้าบาด เพราะนี่เพิ่นมักหมุนซื่อๆ เพราะว่าคันผมปล่อยออกไปข้างนอกปุ๊บ หมุน หมุนจะเข้ามา คันเอาเข้ามาทางในปิดประตูไว้ปุ๊บ หมุนจะออกไป <laughs> โอ้ จะมาสิเอาจั่งใดแท้นะ บริเวณมันก็กว้างดีอยู่นะครับ คันอยากเลี้ยงนี่ เฮาสิเริ่มต้นแบบใดน้อ หมอลำเทิง มันสิว่าลางคนเนาะ มันเริ่มต้นบ่ยากเด้ท่านผู้ชม มันก็คล้ายๆ กับเฮาสิเลี้ยงงัวน่ะ หนึ่งล่ะ เฮาสิเอาหญ้าไสให้มันกินก่อนนะ เฮาคิดนะก่อน หนึ่ง เฮาสิเอาหญ้าไสให้มันกิน สอง เฮาสิให้มันนอนหม่องใด เฮาสิเอาไว้ไส สาม เฮามีเวลาเบิ่งมันบ่ เฮามีเวลาสิมากำกับมาดูแลมันบ่นะครับ นี่สามสี่หม่อง สามสี่อย่างนี่นะครับ เฮาก็ต้องให้มันนี่ก่อน คือของผมนะครับ อันนี้ผมสิเบิ่งให้ท่านผู้ชม นี่คือบริเวณปล่อยหน้าฝน นี่ก็ไปนำข้างทางดำไปพู้นไปพู้น พู้นนะครับ ก็อยู่ประมาณจัก 2-3 ไร่ 2 ไร่นี่แหละ แม่นแล้วเพิ่นมีที่หลาย คันเฮาบ่มีที่ก็อย่าเลี้ยง มันจั่งบ่มีปัญหานะครับ แต่ว่ามีที่ส่ำไร่หนึ่งก็เลี้ยงได้ ยามมื้อเช้ามาผมก็ไปเอากกอันนี้ กกกระถินแหน่ กกเกษตรนี่ กกต้นเกษตรนี่นะครับ รอบยามมื้อแลงมาก็ลางมื้อก็ให้กินเกี่ยวหญ้าให้ ลางมื้อก็ตัดหญ้า ตัดหยังนำข้างคูสาตามโคกหนองนานั่น เอามาให้มันกิน ลางมื้อก็บ่ได้ตัดให้หัวมันซ้ำดอก มันอิ่ม เบิ่งท้องมันอึ้งตึงอยู่ก็บ่นี่ แต่ว่าข้อสำคัญคือเฮาต้องเบิ่งพยาธิ เบิ่งว่าได้เดือนหนึ่ง 2 เดือนมา มาสังเกตเบิ่ง หมูน้อย หมูออกมาสี่ตัว ตายสอง เหลือสอง ใส่บ่รู้ อันสังเกตเบิ่งว่า ถ้าสมมุติเฮาดูแลมัน นี่ แม่นี่ เฮาดูแลมันดี มันก็อ้วน หมอลำแพะ อันนี้ผมเอามาเมื่อวาน สังเกตขนยิงๆ นี่ ฉีดยาไปละ เอามาบ่ทันเอาลงจากรถ ตักเข้าไปเข็มหนึ่ง เวอร์แม็กเข็มหนึ่ง เป็นหยังจั่งฉีด ฉีดฆ่าพยาธิก่อน ก่อนสิปล่อยเข้าหมู่มัน มาแนวเพิ่นอยู่ตัวเดียวเพิ่นนะท่านผู้ชม เพิ่นเลี้ยงตัวเดียว บ้านผมก็สังเกตเบิ่งแล้ว มันเป็นคือมันสิเป็นขี้เหี้ยนเป็นเรื่องนี่ ถามเพิ่นว่า พัดแต่เจ้ามาเลี้ยงนี่ เจ้าเคยฉีดยา เคยอันนี้มันบ่ พัดแต่มาเลี้ยงได้กรอกยาเทื่อหนึ่ง เออ ได้อยู่ตัวคันแนวนี่ว่าซั่น ผมมาฮอดผมก็เลยใส่ยาเข้าไป เดี๋ยวให้ได้ผ่านอีกจักมื้อก่อน ผมสิกรอกยาฆ่าพยาธิทางลำไส้มัน แต่ว่ามื้อวานนี่เอาอันนั้นก่อน มื้อวานนี่ให้เวอร์แม็กไปนะครับ นี่เฮาอย่างขี้ร้าย เฮาก็ต้องมีเวลาได้เบิ่งมัน ก่อนสิไปหั้นมานี่นะครับ คือผมลุกขึ้นมายามมื้อเช้า ล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะครับ ใส่เสื้อใส่ผ้า ไปตัดต้นไม้มาให้มันกิน มันก็กินส่ำนี่ท่านผู้ชม กินส่ำนี่ บาดจักหน่อยมันก็ย่าง แดดออกจักหน่อยนี่มันก็สิย่าง แดดๆ เนี่ยมันก็สิย่างหาเล็มหน้าเล็มหลังอยู่สายนั่นล่ะ กะว่ามันฮ้อนมันก็สิพากันมาเข้านอนอยู่ในเถียงนี่ นี่ มันก็สิพากันเลาะไปเลาะมาเลาะมาเลาะไปนะครับ อันเว้าเรื่องผู้เป็นเจ้าของบาดนี้ คันมีเวลาเล็กๆ น้อยๆ ก็กกไม้ ขอให้เป็นกกไม้นะครับ เดี๋ยวผมย่างมาเข้าฮ่มก่อน ผมตากแดด เวลาอันเฮา มันมีอันนี้แน่ กกไม้ขอให้เป็นกกไม้ มันกินเบิดนั่นแหละ นี่กกอันนี้ กกอีหยังก่อนนี่ กกไอ้บักอีลำนี่ มันก็กินใบมัน ต้นบักอีลำ นี่ผมก็เที่ยวฮ้านให้มันเห็นว่ายังนิดหน่อยนี่ ฮ้านให้มันเสียละง่าสองง่า กกบักอีลำแน่ แต่กกบักขอยังกินใบ กกบักขอแน่ ง่าใบบักม่วง ใบบักม่วง นี่กกบักเมาจังซี่ นี่อยู่นำข้างทาง ต้นบักเมา ต้นบักเบนนี่อยู่ข้างทางนี่ ผมฟันให้มัน แต่กกอีหยังก็นี่ กกเสียว นี่ นี่กกเสียวนี่ ผมก็หั่นให้มัน อยู่ข้างนี่ ซอมเบิ่งกะว่ามัน เฮาย่างไปไสก็เหลียวนำ มันหิวนี่ เฮาก็ต้นไม้ให้มันกิน บ่แม่นหยังดอกท่านผู้ชม เฮาเลี้ยงไว้นี่ก็พอได้แก้อยู่ลางเทื่อนะครับ พอได้แก้แนวใดพอสิว่าเนาะ คือปีนี้เนาะ ข้าวเบิดจังซี่นะครับ ข้าวเปลือกเบิด ก็ขายเทื่อละโต พอได้ซื้อ แต่ว่าขายตัวหนึ่งมันก็ได้ข้าวอยู่สองสอบ สามสอบอยู่นั่นนะ แต่ว่าผมว่า บ่อันนี้ก็ได้ บ่เฮ็ดหลายปานใดก็ได้ดอกนา แต่ว่าแนวคู่มื้อนี้เฮ็ดนาขายข้าว ข้าวก็บ่ค่อยเป็นราคาปานใด ก็ซื้อแพะขายแพะนำแน่นะครับ ก็พอได้ซื้อกินซื้ออยากนี่ล่ะ สิไปแบกไม้ไง่ขวานไปเป็นยามนำเขา เขาก็เซารับบ่ได้แนวคนอายุหลายแล้วเนาะ รถเที่ยวดีเด้ โอ้ รถมอไซค์ อันเว้าง่ายๆ ว่าผู้สิเลี้ยง หนึ่ง มีที่เนาะ มีที่แล้วก็อันนี้ล่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฮักมันแหน่จักหน่อย ฮักแนวใด ฮักคือหาแนวกินแนวอยากให้มันได้กินแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ผู้ลางคนว่า ข้อยถิ่มใบบักมี่ให้ง่าหนึ่งล่ะ มื้อนี้บ่ทันได้กินอิหยังอยู่กัน แพะก็ได้ว่าซั่น โอ้ย ให้มันกินหน่อยไปแล้วมันสิอ้วนสิพีอยู่บ่ จะว่าผมว่า มันบ่มีเวลาติล่ะ ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดแนวกินแล้วก็ไปวัด ไปวัดกลับมา ว่าสิเอาแนวกินไปให้แพะกิน คันหมู่เพิ่นมาเอิ้นไปตึกแหก็เลยไปตึกแห เพราะว่ามันก็เลยเป็น เว้าง่ายๆ ว่าคันเฮาบ่มีเวลาก็อย่าไปทรมานสัตว์เนาะ ให้เจ้าของแบ่งเวลาให้มันได้นะครับ ตั้งแต่เว้าง่ายๆ คือผมนี่ เอาอันยามมื้อเช้านี่ หมู่สิไปไสก็ซ่างไปซะก่อนโลด แต่ว่าผมต้องหาแนวมาให้แพะกินก่อน คือมื้อวานนี่ก็ โอ้น ไปฮับหลานอยู่ศรีสะเกษ แต่ว่าก็หลานโทรมาว่าให้มาฮับแหน่ว่าซั่น เอ้า บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็ต้องเอาแนวกินไปให้แพะกินก่อนนะครับ ผมก็ได้ของมาก็มา หลังจากหั้นแล้วขึ้นมาบ้านก็อาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปได้คือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชมนะครับ มันบ่แม่นว่าเลี้ยงแพะแล้วบ่มีเวลาได้ หาเวลาไปไสก็บ่ได้ ไปไสก็บ่ได้ บ่แม่น มันก็มีเวลาของมันอยู่หั่นล่ะนะครับ มันก็บ่แม่นเวลาตายตัวสิเฝ้าแพะเบิดปีเบิดชาติดอก เอ้า เว้าอธิบายมาให้พี่น้องได้ฟังส่ำนี้ก็เอาตั๊วเนาะ สำหรับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับพี่น้อง ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง คราวหนึ่งก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คราวหนึ่งก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวนี้มีอยู่ 32 ตัวนะครับ นี่มีอยู่ 32 ก็เฮ็ดไปนำเรื่อยๆ ซื้อไปนำเรื่อยๆ ขายไปนำเรื่อยๆ แล้วจั่งมันบ่อยู่เก่านะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้มาก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ผู้เบิ่งคลิปก็ได้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี คิดแนวใดปรารถนาแนวใดให้สมคำตั้งอกตั้งใจของท่านผู้ชม และก็เอฟซีทุกๆ ท่านครับพี่น้อง หมอลำเทิ่งบ่ได้จากไปไสดอกนะครับ จบคลิปนี้แล้วก็หาคลิปใหม่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง จบคลิปต่อไปก็มีคลิปต่อไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ